สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดี FC สุผู้สุคนครับ สวัสดีมื้อนี้ก็สวัสดีมื้อทำงานแล้วครับ เบิดสิ้นสุดเวลาม่วนซื่นแล้วครับ ต่อไปก็ทำมาหายำครับ หาแนวใช้หนี้เขาครับ เมื่อกี้ไปหาบ่อปลาเหลาครับ ถืกต้มครับ บอกเขาว่าอยู่บ่อนั่นบ่อนั่น เทไปหา เขาหาบ่เห็นครับ เสียใจนำครับ ซื้อเอ็มร้อยไปแผงหนึ่งครับ ไปแพ็คหนึ่งอดซ้ำครับ ปลาเหลา บังอาจตั๋วครับ อุตส่าห์ซื้อเอ็มร้อยมาแพ็คหนึ่งแล้ว ก็เลยมาหา สป. แทนครับ สป. สิไปเกรดดินครับ <laughs> ไปเกรดดินหน้าบ้านเจ้าของก็ยังเกรดบ่แล้วอยู่ ไปเกรดนาวันนี้ ธรรมดาเลยเขา ไปปรับนาให้เขาคนเดียว กะศพนี่ก็แล้วแล้ว ต่อไปก็สิเป็น เหลือสองศพบ่ พ่อใหญ่ก็สิไปครับ ทั้งพ่อใหญ่ทั้งหลาน นี่ครับ เขาจั่งมีบ้านหลังใหญ่ เขาบ่อยู่บ่เซาครับ บ่ซื้อบ่จกครับ มีแต่หาครับ คันน้ำมันกลั่นใช้เองได้กลั่นแหละครับ ป่านนี้ สิบ่ซื้อพอบาทครับ ผักหยังก็ปลูกกินเองหมดครับ นี่ครับ คนสิรวยครับ คนไทยเฮ็ดหยังก็คือ เขาเอิ้นว่าจั่งซี้แหละครับ ฝากเอาเอ็มร้อยมาแช่ไว้บ้าน สป. ครับ บ้านเราบังอาจตั๋วผมครับ เพิ่นตั๋วเพิ่นอยู่บ่อเก่าเพิ่นมาโลด ฮะ อันนี้ก็ปีเท่าไหร่วะ ปีละ 170,000 ครับ งวดครับ ปีละ 170,000 เป็นรถอัดเสี่ยอันครับ รถอัดเสี่ยอันสองคันเพิ่นเด้นี่ สัปเหร่อเมื่อยนำเสี่ยอันเลยครับ <laughs> เพราะอุตส่าห์รับงานไว้บักหลายครับ แต่ลูกน้องเสี่ยอันบ่เป็นใจเลยครับ อันว่าเดี๋ยวก็ว่ามา เดี๋ยวก็ว่าบ่มาว่าซั่น เฮ็ดบาปลูกพี่ครับ นี่ครับ ลูกพี่ใจดีนำลูกน้องก็เลย อันนี้ มันสิเป็นเข้าทางไปประมาณนี้ครับ อันนี้ใจดี บ่ฮู้ด่าคน บ่ฮู้เว้าคนครับ มึงไม่ทำกูทำ ส่ำนี้นะครับ คนใจดีลูกน้องหลายครับ แต่ว่ามันก็ส่งผลเสียครับ สป. รับงานอัดเฟียงไว้บ่แม่นน้อยๆครับ กะจั่งใดบุนี่ ก็เลยได้ยกเลิกงานทั้งเบิดครับ แล้วเหมือนกับว่ากุญแจหายอยู่หมดมื้อ สป. สิเอาไปขายแหละครับ ไปย่ำรถเขาด้วยนะ <coughs> ลูกน้องดีกับลูกน้องพารวย ลูกน้องพามีครับ แต่ลูกพี่ดี ลูกน้องก็ดีอยู่ครับ
รถเซฟตี้ไปไสมา
อันมึงมันลักเลยอัน
โอ้ย ไปเอาของเขามาตัวนี้ จะไปส่งเขาคืน
ไหน
รถเซฟตี้
บักฟี่นะ
เออ
มันบ่มีมอไซค์ไปบ่
บ่ มันสิเข้ามาเอา
ปีหน้า สป. ซื้อแท้ครับ ส่ำเคียงอัดเฟียง ให้ สป. ซื้อหยังนี่ครับ รถเกี่ยว รถอัดเฟียงครับ สี่ประตูครับ
นอนอยู่บ้านซื่อๆ
เผาผีก็รวยแหละครับ แต่เผาผีนี่ เป็นหยัง ฮะ
ฮะ
ตาจอนมาเอาเลยบ่ รถไถ
ไม่เห็น มาว่ายังไง
200,000 บ่ ฮะ
250,000
250,000 ครับ 39 ครับ 250,000 ครับ เมียนมา 39 ครับ ขายครับ
ขายอย่างเดียวครับ
อันนี้ลักขายรถเสี่ยอันเนาะ
ตัวเมียนี่ครับ
คุณมีบักพร้าวครับ บักพร้าวหลังบ้าน คันมีคนตายก็ขายบักพร้าวครับ เอาบักพร้าวหลังบ้านนั่นไปขายให้
เผาถ่านขายอยู่
ฮะ
สิเผาถ่านขายอยู่
เออ เผาถ่านขายครับ เอาคู่อย่างครับ เพราะว่าศพศพหนึ่งคันถ่านเหลือก็เอากลับมาใหม่ครับ เอาไปแต่ขายอีกรอบหนึ่ง ผมไปถ่ายคลิป สป. ก็ได้ถ่านมาเหลืออยู่ครับ ถ่านเหลือ เหลือจากเมรุครับ มึงกินข้าวยังนี่
กินแล้วครับ
ข้าวเช้านะ อีแตนก็ขายได้ครับ อีแตนมาเอาได้ครับ 220,000 ครับ อีแตน หกล้อดำ คืนกูฝันแหม กูฝันเห็นมึงแหมเก้อ ฝันว่าอีเตี้ยหมั้น มึงไปนั่งห้องนอนฮ้องไห้ข้างเขาแหม ข้างพาขวัญแหม บ่ มันคือหลอนแฮงเลย ว่าเก้อออกมา ออกมาอยู่ เฮ้ย หลอนงานอันพี่วุฒิพุ้นนี่ งานพี่วุฒิมันขึ้นเต็มหน้าเฟซเลยนะ แล้วว่าเขาหมั้นอยู่ มึงไปนอนฮ้องไห้อยู่ข้างพาขวัญเขาแหม เออ กูยังงึดคือกัน กูอยากอายคนหนึ่ง ฮะ ไปหยัง กล้าไปเนาะ เขาเฮ็ดหมูเฮ็ดหยังบ่ไปใกล้เขา มึงมาเนาะ กูก็บ่ไปแล้ว เสยกันแล้วเว้ย มันบ่มีเพลงมีหยังแหม มันเลยบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดหยัง
รถเทียบที่มันขาด 10 โตมันเป็นหยังวะ
ขาด 10 โต
เต้าเดียว
บ่แม่นดอก มึงสิไปขาดแล้วก็ใส่ ขาดแล้วใส่ก็ชิบหายหมดแล้วเนาะ
ก็จะว่ามันเป็นย้อนอีหยัง
ฮะ ลูกสูบมันคล่องบ่ ตรงไหนน็อตเซฟตี้
นี่ดิ
เนี่ยน็อตเซฟตี้ โอ้ นี่บ่ตัวขาด
ตัวเมียมัน
ลูกสูบมันม่อนบ่ บ่แม่นว่าขาดแล้วก็สิเปลี่ยน ขาดแล้วก็สิเปลี่ยน เบิ่ง
ก็สิเปลี่ยนตัว บ่เปลี่ยนเฮ็ดจั่งใด แต่ว่ามันอัดได้อยู่ แต่มันไปเร็วบ่ได้
เฟียงหนาบ่
เฟียงหนา หนา
หนา ต่อตรงแล้วเหรอบ่
กำลังลงของเย็นน่ะ
เออ มึงสิอัดขายบ่ตัวนี้ สิอัดขายบ่ ฉลาดครับ ลดได้ 13 บาท สัปเหร่อขาย 20 ครับ สัปเหร่อไป 4 นิ้วซื่อครับ ได้ 7 บาทครับ ก้อนละ 7 บาท
ผมตรงๆ เลยว่าเอากำไรก้อนละ 5 บาท
บอกตรงๆ เลย นี่แหละครับ สมองมันครับ แบบบ่ต้องให้หยังเด้ ให้ผมไปขอเขาให้ เพราะว่าผมไปเกี่ยวนาใด คันผมไปขอเขาให้เบิดครับ นะ คันเขามีรถเกี่ยวมันก็ดีแบบ เขาขอซื่อๆ เขาก็ให้ครับ เพราะว่าดีหยัง มันบ่ต้องจูดก็ได้ครับ ผู้ใดหวงเฟียงคิดว่าเอาไว้เฮ็ดฝุ่น มันบ่แม่นครับ
เอาตรงๆ ก็ได้ ถ้าบวกกัน ค่าเครื่องนำก็เป็น 7 บาท
นั่น
ต่อก้อนหนึ่ง
เห็นบ่ สมองครับ กินครับ กินกันจ้อๆ กินนำนี่นะครับ อยู่นำบักเบียร์ อยู่นำ กินนำกันเบิดครับ เผลอบ่ได้ครับ หันหลังใส่แทงกันแล้วบัดนี้ จอบแต่สิกินกันครับ นี่นะวิถีของคน หาเมียให้แกแหน่เด้อครับ <laughs> ย้านแกไปฮ้องไห้ในพาขวัญใส่เขา เอ้า พบพ้อกัน สวัสดีปีใหม่